จ้าสำหรับอาหารเย็นคืนนี้นะคะเฮาสองคนตายายก็จะกิน Smörgås Tårta นะคะ นี่จาก Smörgås Tårta ทำจากของเหลือจากเมนูที่กินจากคริสต์มาสบ่หมดอย่างละนิดละน้อยนะคะเฮาก็มาเฮ็ดเอาขนมปังธรรมดาธรรมดามาทำนะคะ เป็นไดคะหน้าตาน่ากินบ่คะพอใช้ได้หรือเปล่าสำหรับหน้าตาเนาะค่ะเนาะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ Smörgås Tårta นะคะ ดูกันชัดๆช้าๆเป็นขนมปังธรรมดาธรรมดาบ้านๆทำง่ายๆผู้ใดมีอย่างอยู่ในบ้านก็เอามาใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือลงไม้กินกันสองตายายเลยนะคะ สวยงามน่ากินใช่ไหมล่ะเอาดูชัดๆอีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะลงมือลงไม้กินกันแล้วจ้ะ Om vill ha den kan ta själv. หิมะตกตก Den Coca-Cola för dig. เออ
Jag blir svett.
ทอกกะ
Torka.
อืม
Ja.
ยามสิกินแล้วบ่อึดแต่คนสิโทรมาเนาะ
Ja. Ja. Jodå. Ja, jag ska till äta bara.
อืมแซ่บพี่น้อง
nitton och tjugotvå. Ja. Ja. Ja.
เป็นไปเก็บจดหมาย
Får se då. Vad snöar.
จากตู้ให้ลูกเมื่อกี้นี่
Ja.
หน่อยว่าไปนำ
Ja, det började här för en liten stund sedan då.
ค่าอัพคลิป
Jag har inte kommit så här. Ja.
ลูกบ่อยู่ลูก ไปใต้
Det är inte några stora skillnader.
ไปเที่ยว
Ja. Och här och så. Jag kollade om du vill ha det snö. Ja. Det vart det nästan ingenting.
โอ้ยจักหน่อยนึงแม่น้อยปวดแอวบ่ทันสิโดหัวใส่กล่อง
Ja. Ja, stämmer det. Ja. Jo då. Ja, jag ska... nitton och tjugotvå sa du. Ja.
โทรมาบอกพ่อให้พ่อไปฮับคืน
Ja. Ja. Jo då. Visst. Ja. Bra. Ja. Hej, hej.
Skulle bocka hem idag eller?
Nej, morgon.
Morgon.
Ja. Nära halv åtta, tjugo över sju. Visst.
Mitt dag.
Ja,
Mm.
vi ser telefon talk what time she come.
อืม กลับมืออื่น มาฮอดสถานีรถสองทุ่มกว่า พอไปหับกลับบ้าน ก็แรงแน่เสียนมีอินเทอร์เน็ตจ้ะ
Mm.
แซ่บๆพี่น้อง ไม่กินโดนเราไม่ได้ถึงแล้ว ก็ลืมทอดคาเวียร์ฟอเดย์
Ja. Nästa problem.
มันบ่ลืมดอกว่าจะไข่ปลาคาเวียร์ใส่ไห่แม่น้อยบ่กินไข่ปลาคาเวียร์ยังไงก็เลยบ่ใส่ คุณละกะ Han jobbar eller lördag? Varför han kom snart?
Nej. Not. Not have something. Do more.
อือฮึ ไปไต่มาเที่ยวทางว่ามันไปหน้า ชีวิตคนโสด ที่มาตกหลาย แบบปีใหม่ผัดบ่มี คริสต์มาสก็บ่มี Prata om har inte snö för jul och nytt år.
Nej. Kan nu.
อืม ตกลงมาใส่ก่อนนั่นเขาสิทิ้งต้นคริสต์มาสบัดนี้วันที่หกนี่คริสต์มาสหน่อยวันศุกร์ Kan lämna här sidan.
Mm.
แซ่บๆพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ พี่น้อยลงให้แล้วนะคะ เคยลงไปหลายแบบ <laughs> ข่อยเบิ่งพ่อใหญ่เรากินนั่นผักเราบ่กินก้าน เรากินอันผักชีลาว เรากินแต่หม่องใบๆมันก้านเราบ่กิน มีหลายแบบนะจ๊ะ ลงให้ดูอยู่ไปดูได้เลย สำหรับคนที่ อยู่เมืองไทย หมูยอกุนเชียงกับเข้ากันนะจ๊ะ ทอดก่อน Har på jobba i Torkahus.
Nej, inte nu.
อือฮะ
Jag stopp. Jul, nyår.
อืม มันจะ komma nästa vecka.
Och I, ja, maybe. If that är good.
อืม
Maybe I have, can do something inside.
Ja.
มันจะกลมกล่อมเข้ากันพอดีในรสชาติที่มันได้ปรุงเข้าไป มันๆ เปรี้ยวๆ ออกหวานจากมายองเนส มีเค็มนิดๆจากอโรมอดกับเกลือ แล้วก็มีหอมพริกไทยหน่อยๆ มันก็จะเข้ากันกับพวกของคาวพอดี พอเตอร์อมซอส
Mm. Skinka slut.
หืม
Skinka slut.
ในฮอยเมียด
Ha mer?
อืม
Ja.
เพิ่นถามว่าสะโพกหมูหมดแล้วบ่ บ่บ่ ยังเหลืออีกอยู่ว่าซั่น
Inget
<laughs> มาบอกให้ข่อยกินให้เบิด <laughs> ลูกบ่แอตตาเมียดเอ่อ ว่า varje morgon.
Elvis, kom.
Så nu
Bra. Good.
en paket, jag tar allihop, all, alla.
Mm. Ja, bra, bra.
Jag tog länge dag. Vad svensk ska laga mat för jag äta?
Jag har ingen aning.
Kalkon eller?
Nej.
มื้อนี้คุณชายไปซักผ้ามาแล้ว ผ้าหลาย บ้านนี้ก็ คุณชายต้อง มื้ออื่นพาไปไม่น้อยออกไปข้างนอกหิมะตกก็ต้องไปนะคะ ไปอ่า ไปธนาคารอ่อน แล้วก็ไปซื้อของขวัญ ให้น้อง ซื้อ ติดมือไปนิดหน่อย แต่ว่าแม่น้อยอาจจะบ่ซื้อ เดี๋ยวเบิ่งก่อน กินอันนี้แล้วก่อนคุยกับพ่อใหญ่ก่อนแม่น้อยอาจจะบ่ซื้ออาจจะเฮ็ด เค้กวุ้นไป เค้กกุหลาบวุ้นไปก็บ่แน่ เบิ่งก่อนเบิ่งความขยันของเจ้าของก่อนนะคะ ต้องไปกินคริสต์มาสน้อยบ้านน้องชาย ไปวันพฤหัสนี่จ้ะ อาจจะซื้อหยังติดไม้ติดมือไปนิดหน่อยแต่ก็อาจจะซื้อดอกไม้ไปแค่นั้นมันเขาซื้อดอกไม้บ้านเฮาล่ะเพราะมันพอตามมารยาทนะคะ ถามเพิ่นว่า บ้านน้องชายเจ้าเฮ็ดหยังให้ข้อยกิน ไก่งวงติบ่ฮู้คือกันว่าซั่นว่า ไปวัน วันพฤหัสยามแลง น้องมารับตอนหกโมงแลง ขากลับกับแท็กซี่ Bröd mm. Bröd som jag tar fram när har en och halva.
Mm, här,
Åh, har halva.
mm.
Har mycket. Har halva påse.
Mm.
Och vanlig halva påse också.
Ja.
Samma en påse. Det är okej. Kan ha många dagar.
Ja.
โอ้ยแมท อิ่ม
<laughs> Eat more.
แน่ För dig.
Jag kan dela.
เดี๋ยวคงให้มันรับกินไปแล้วพอแบ่งกันคนละครึ่งมา มีการหารครึ่งอยู่ อาหารแรง อาหารแรง ตั้งแต่เดือนกุมตั้งแต่ต้นเดือนธันวา ยัน กลางเดือนมกรา มีแต่เทศกาลมีแต่ เกี่ยวกับเทศกาลบ้านนี่แม่น้อยบ่ว่าง
What you want to have?
โอ้ดีแน่ๆลีเต็น
Ja, this.
เออฮะบ่ละสุด
Ja, så.
บอกว่าทางไหนยังยับมา <laughs> ยังยับมีดออกมาให้ข่อยอยู่ เออมันก็ซ้ำกันตัวข้างเนี่ยก็ข้างนี่โอ้ประตูนี่แม่ เอาไปเอาเบิดบาทเจ้า เท่าเออเวอร์ อันละแหลกคู่ให้ โอ้ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องพากันอิ่มแห้ง ตักมาให้ข่อยก็ซ้ำว่าคนกินอีกคนนึงบ่ได้เนี่ยหนูก่อนหยุดท้องใส่ก่อน หลังจาก กัน
Ta nu lite till.
เอาเอาแบ่งมาเอา ได้แลกแกน ห้วยตานี่เอาไปเอามาข่อยก็ได้กินเครื่องนึงไงๆทอกันคือเก่าเลยเนี่ย อืมกุ้ง
Mm. Hej.
แน่ ห่วย อิ่ม
Mm.
Här en lemon om du vill ha mer.
Jag kan take lite.
บัก นาว
Jag inte här.
น่าโอเค for me. บักใหญ่นึงเนาะเต็มถาดปูลู่เนาะ
Oj.
กลางเดือนมกรานี่แหละแกสิหมดเทศกาล บ้านนี่ก็สิได้พักอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ก็สิไปพุ่นได้บ้านนี้ วันที่สองวันเกิดคุณชายวันที่เจ็ดวันเกิดคุณลูกสาว ลูกชายแม่ใหญ่น้อยอีบีบีอีกระเทยน้อยนั่นก็เกิดวันที่เจ็ดเดือนหน้าลูกชายเอ่อลูกสาวพ่อใหญ่ก็เกิดวันที่เจ็ดเดือนหน้าอีตานี่เกิดวันที่สองเดือนหน้าบาดเดือนหน้าก็สามงานอีกเลยนะ ก็สิได้เสียเงินให้อีนางบีบีได้ค่าของขวัญมันน่ะ ของพ่อใหญ่ข่อยบ่ให้ดอกข่อยสิเลี้ยงเขาอย่างนั้นพอ ของลูกเราข่อยก็บ่เกี่ยวเจ้าจ่ายเองโลด แต่ก็ต้องไปบ้านเขาคือเก่าล่ะบ้า ตามมารยาท โอ้ยอิ่ม Make it mad.
Mm. Vad?
จำคนกินคนหนึ่งเลย รุ่นนี้กระเทย มันสิสอบได้บ่ ใบขับขี่มื้ออื่น สอบเหยียบไฟผ่านแล้ว สอบข้อเขียนผ่านแล้ว เหลือสอบขับบัดนี้มอไซค์นั่นนี่ บ้านเฮาพุ่นละอุดร ดุนมันอยู่มื้ออื่น แม่นอนตื่นขึ้นมาสิได้เห็นข้อความว่าแม่หนูโอเคหนูผ่านแล้วแม่ก็สิได้ดีใจนำแน่ รุ่นมันขี้แตกขี้แตนอยู่นี่ มันผ่านแล้วก็สิดีใจนำมันมาก็เตรียมจกเงินอีก ส่งเงินไปให้ค่าเรียนใบขับขี่รถมอไซค์บัดนี้ ให้เรียนขับมออ้อ ส่งเงินไปให้เรียนใบอัน ส่งเงินไปให้เรียนอันขับรถยนต์ ก่อน ก็เพิ่น โอเคแล้วจังส่งให้เพิ่นไปสอบใบขับขี่รถยนต์อีกบาด เป็นสเต็ป ส่วนอันมสทหั่น คุณกระเทยไปสมัครแล้ว เรียบร้อย สามวิชา แม่บอกว่า ถ้าสิเรียนก็เรียนสามเลยถ้าบ่เรียนก็บ่ต้องเรียนบ่เสียเวลาเพราะว่าแม่เรียนมสทแม่ก็ลงเทอมละสามสามวิชา บ่ต้องมานั่งเสียเวลาแม่ว่า
Oh.
โอ้ย jag kan inte äta mer. Jag bara bröd. Jag kan så länge, eller?
Ja.
กูถามว่า เขาเอาทิ้งได้บ่ค่ะเฉพาะขนมปัง บ่ไหวแล้วกินเกินนี่กดไปข้างไม่แน่ ค่อยเฮ็ดให้มันเป็นทีละสเต็ปสเต็ปไป บ่ให้ค้าขายอิหยังจักอย่างบ่เอา บ่มักบ่นำคนว่าซั่นว่า แม่ว่า คันค้าขายอิหยังแม่สิลงทุนให้ แม่อย่าให้หนูพูดกับคนนะหนูเบื่อเพิ่นว่า อยากมันเฮ็ดซ้ำซาว่า มีรายจ่ายมีรายรับพอได้ซื้อกินซื้ออยู่ของมันไปมื้อละร้อยสองร้อยบาทข้อยก็บ่ได้ซีเรียสหั้นนะ เฮาก็จอบเบิ่งมันทางหลังอยู่แล้วล่ะว่าพอให้มันได้มีหยังเฮ็ดบ่ต้องให้มันอยู่ว่าง ว่างหลายก็สมองบ่สั่งงานมัน อิ่มล่ะพี่น้อง หมดแม่นแลนเหลือแต่ของแม่ยายน้อยนี่ล่ะหน่อยนึงขนมปังสิเททิ้ง บ่ไหวแล้วอิ่มแห้งบ่เคยปกติบ่กินอาหารฝรั่งปานนี้คันเฮ็ดกินเองเฮ็ดอยู่กินอยู่นะ Smörgås Tårta ด้วยรักจากใจเด้อค่ะได้มีหยังสิมาเว้าสู่ฟังใหม่นะจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ